<laughs> ลงไปแล้วโอ๊ยโอ้โหสบายใจเออโอ้
สวัสดีค่ะแม่แอน
พ่ออินเด็กๆอยู่นู่นค่ะดูดูเด็กๆก่อนน้องเกดอ้าวโอ้โหได้หมดเราก็อยู่กันที่พัทยานะครับกับ
ใช่
บ้านพักที่ชีวานี่นะครับซึ่งเป็นพูลวิลล่าคลิปที่แล้วเนี่ยเรารีวิวในส่วนในบ้านไปแล้วเนาะเป็นวิลล่าสุดหรูจริงๆคุ้มค่ามากๆ
ชีวานี่ค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะตอนนี้ และตอนนี้ก็ได้เวลาแห่งความสนุกค่ะเราจะมา pool party กันแล้วก็ปิ้งบาร์บีคิวกินกันริมสระแบบนี้ละค่ะ
อ๋อ นี่ค่ะวันนี้มีอะไรมาบ้างครับหม่าม้าดูหน่อยนะให้ดูอ่ะ
วันนี้นี่ค่ะมีบาร์บีคิว
ชุดบาร์บีคิวนะฮะนี่
หมูไก่แล้วก็มีกุ้งปลาหมึก
อันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มนะฮะพร้อมในการปาร์ตี้สุดๆนะฮะ
ใช่แล้วตอนนี้ป๊าป๊าเนื้อไหม้แล้วค่ะ
อ่า เนื้อไหม้แล้วค่ะ
แม่แอนเผลอแป๊บหนึ่งเนื้อไหม้เลย
อ่ามาดูเด็กๆเล่นกันดีกว่าไปไปดูกันเด็กๆเล่นกันดีกว่านะ เกสโอ้โหเกสเกสมีอะไรมาคะเนี่ย
ของเล่น
ฮะ
มีห่วงด้วย
อ๋อ เออหงตัวนี้มาจากไหนฮะ
อันนี้จากเพจ Pool Float Get Shop ค่ะเดี๋ยวส่งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะก็ถ้าใครอยากได้ห่วงยางสวยๆมีลวดลายใหม่ๆมาเพียบเลยนะคะก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจ
อ่าข้างล่างนะ
Pool Float Get
ยังไม่พอเดี๋ยวมาเอาเอามาอีกเอามาอีกมีเยอะ
คือแบบเราเอามาเยอะมากเยอะจนแบบ
ปากนะป๊าป๊า
เยอะจะอะไรขนาดนั้นถ้าเอาลงมาหมดคงล้นเต็มสระแน่เลยเดี๋ยวรอพ่ออินแป๊บหนึ่งนะคะ
ขอปากเลยป๊าป๊า
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงมาแล้วมาแล้ว มามาดูนี่สิคะ
อืม
นี่
ไอติมฉันก็น้ำส้ม
ตึงอันนี้มาจากอะไรนะ เฟซบุ๊ก อะไรนะคะ
Pool Float Get Shop
อ่าลองไปติดต่อกันได้นะคะ
เยอะเลยเยอะเลย
เอาไหนคะเอานี้เหรอ
เอาทุกอันเลย
คือจะบอกว่า
เอาตรงนั้นเลย
เราอะ
เออ
เอามาหลายเที่ยวแล้วนะแต่รอบนี้คือเป็นลายใหม่ๆทั้งหมดเลยเก๋ไก่สไลเดอร์มากเลยค่ะ
ใช่น่ารักมากเลย เออหนึ่งสองสามหมูมันมากอ่ะหนึ่งสองสาม
ช่วยด้วยโดนปากกินแล้ว
โดนปากกินเฮ้ยป๊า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 
โอ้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 สำลักเลย
ไม่ทันตั้งตัวเลยนะ
น้ำหมูด้วยโอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้
น้ำเย็นมากเลยอะ หนาวมากเลย
มันไหมมันไหมเด็กๆฮะ
น้ำเย็นมากจริง บาร์บีคิวไหม้แล้ว ไม่ยัง
เนี่ยเอาจานมา
เอาสับเรือ
โอ้ยหนาวหนาวมากเลย
อ่า
ปลาหมึกยังไม่ได้ ไอเนื้อสองอันได้แล้วค่ะ
อืม หอมหอมหอมมากค่ะ
ใครก็ได้เอาเป็ดมาให้หน่อย
เดี๋ยวชิมก่อนนะ อืม โอ้ <laughs> ร้อน
ร้อนมากไหม
เอามามามา
หมูหรืออะไรอ่ะ
หมู
ร้อนกัดไม่ไหว
เฮ้ยอร่อยมาก
เจ๊
อืม
มันร้อน หนาวอ่ะ
ไม่
ป๊าผลักมาม้าลงน้ำหนาวมากเลยน้ำเย็นมากเลยเด็กๆลงไปได้ยังไงเนี่ย
ไม่ไม่เย็นเลยข้างบนนะสิเย็น
เฮ้ยกายทำไมหน้าโดนอะไร
มาแล้วเกสเป็นไงนี่อะไรฮะนี่มันเป็นห่วงยางอะไรฮะเนี่ย
จะเอาเป็ด
ฮะ
อะไรตก
เป็นห่วงยางอะไรฮะเนี่ย
ห่วงยางไอติม
ห่วงยางไอติมเออโอ้จริงเหรอโอ้ตอนแรกนึกว่าเป็นไฟ ฮะ
โอ้ยขึ้นไม่ได้
พี่หน้าหมาม้าบอกว่าหนาว <laughs> ป้าว่าก็หนาวจริงๆ
ไม่เห็นหนาวเลย ลงมาเร็วป๊าป๊า
ฮะเดี๋ยวก่อนขอปรับสภาพก่อนนี่นั่งนั่งปรับสภาพก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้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 อย่าเพิ่งสาดดิใจเย็นๆดิ โอ้ยโอ้ยเอ้ยหนาวหนาว โอ้ย <laughs> อ่าไหนไหนว่ายฟรีสไตล์โชว์หน่อยได้ไหม
ไม่ได้
ฮะ โอ้ โอ้ โอ้หนาวมากเลยเอาเกสว่ายฟรีสไตล์โชว์หน่อยเนี่ย
ว่ายไปแล้ว
ไหนว่ายให้ดูหน่อยทีเดี๋ยว โอ้โห โอ้โห สบายเลยอ่ะโอเค เอามามาเซลฟี่กันหน่อย ให้เขาปีนตรงไหนเดี๋ยวให้เขาปีน
อาจจะคน
แอนแอนแอนล่างล่างเก้าอี้อ่ะมาตรงเนี้ยแล้วเอาจานบาร์บีคิวมา
ไม่ต้อง ไปส่งที่ห่วงยางนะ
ตั้งเลย เออเออมา
มุดมาเลย
อร่อยไหม โอ้อร่อยมากเหรออืมชอบไหมเอาอีกเหรอ <laughs> อากายลองกินดูครับจาน ลองกินดูบาร์บีคิวอร่อย
โอ้ยแป๊บนึง
ทำไมครับมันเจ็บเหรอครับ
ไม่เราต้องปรับใหม่แล้ว
หืม กินปลาหมึกบ้าง อืม อ๋อ
หิวหิวหิว
เกสก็ยังคงกินต่อไปนะฮะกินกลางน้ำเลยค่ะ <laughs> เออกายกายก็เลิกทะเลาะกับกับแว่นตาได้แล้วกาย มีน้ำจิ้มด้วยเหรอฮะมามาจิ้มอะไรฮะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
จิ้มซีฟู้ดเหรอฮะ
ใช่แต่จะบอกว่าถ้าไม่จิ้มก็อร่อยอยู่แล้วนะเพราะว่าเขาหมัก
เออเออมันเขาหมักมาสวยงามมากอืมหมักมามันดีงามนี่ตอนนี้มีพนักงานมาช่วยปิ้งแล้วค่ะเออนี่ไหมพี่พี่
ใช่ คือถ้าเราสั่งเซตบาร์บีคิวนะคะ
อ่า
จะมีพนักงานมาช่วยปิ้งให้ด้วย
โอเคเราก็รอกินสวยๆแล้วค่ะไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะว่าไงให้ผะให้ให้แก้ให้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวแก้ให้เด็กก่อน เอากายว่ายฟรีสไตล์ให้ดูหน่อยครับ
หนูอยากเอาแบบ
มากระโดดนี่นะเราว่ายมาหาป๊าป๊าเลยนะเตรียมตัว โอ้โห มาแล้วไปว่ายต่อค่ะโอ้โหมาว่ายว่ายอีกทีครับมาถีบมาเลย ถีบมาเลย มาเลยมาเลยถีบมาเลยครับ โอ้หายใจด้วยโอ้เอาทำไมหายใจไม่เป็นแล้ว
หายใจเป็น
เอาไหนลองโชว์ดูสิเอาแบบดีๆดิ
หนูเหนื่อย
ฮะ เหนื่อยก่อนโอ้พักอีก
หนูไม่
แต่คนที่รู้สึกว่าเต็มปากตลอดเวลาคือนางเงือกตัวนี้
ไปเอาสับปะรดให้หน่อย
สับปะรดอะฮะ
ตรงยางสับปะรด
อืม โอ๊ย กายกายอย่ากระโดดแรงอย่างนี้ฟังนะมันลงกับอาหารได้ยินไหมเออไม่เอาดูดิอ่าแล้วนี่นางเงือกตัวนี้ทำอะไร
จะกินอ่ะ
จะกินเขายังปิ้งไม่เสร็จรอแป๊บหนึ่งนะเออรอพี่ก็แป๊บหนึ่ง
มันมีอะไรบนนี้บ้างเนี่ยโอ๊ยอย่า
อ่า ได้ยังอ่ะ <laughs> เล่นก่อนไปเล่นก่อน
สับปะรดบอกแล้วว่าอย่ากระโดดใส่
อ่าอันนี้ อ่า เหี่ยวหมดแล้วอืมอันนี้กายมาพร้อมกับสับปะรดนะครับอร่อยไหมสับปะรดอันนี้เหี่ยวนิดนึงนะเพราะจริงๆอ่ะตอนแรกแน่นดีนะกายชอบกระโดดใส่ใช่ไหม
ไม่
เออ เออยังจะไหม้อีกเฮ้ย ตอนนี้ก็ฟินมากเลยฮะเด็กๆก็เล่นกันไปฮะ อ๋อหายไปไหนแล้วโอ้อยู่นี่ฮะ ว่ายน้ำกันมันมาก
ลืมใส่แว่นตา
เอาลืมใส่แว่นตาทำไงอ่ะ นางเงือก อืมนะ อันนี้ห่วงยางก็ประมาณครึ่งสระไปแล้วมีอันนี้อันนี้ชอบวันนี้จริงๆแล้วอันนี้ฮะเดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวพ่ออินจะไปเอามาใครชอบห่วงยางอันไหนนะเม้นบอกหน่อยนะ
หนูชอบ
อันแรกนะคืออันนี้ คือ รูปปากค่ะนี่เห็นไหมรูปปาก อันที่สองก็คือรูปไอติมฮะ อ่ะอ่ะรูปปากเบอร์หนึ่งฮะใครชอบรูปปากกดหนึ่งฮะ ฮะโอ้โหหมาทำไมปากใหญ่จัง <laughs> อ่ะเบอร์หนึ่งนะฮะใครชอบรูปปากกดเบอร์หนึ่งฮะอ่ะเบอร์สองอ่ะส่งประกวดโดย ไอศกรีมวอลค่ะ อ่ามานี่ไอติมอ่ะลูกไอติมอ่ะกดสองฮะอ่าส่วนอันนี้ต้องหิ้วไหมฮะเนี่ยอ่ะ อ่าอันนี้ใครชอบแบบหงอ่ะหงหรือฟาเมงโก้เนี่ยฟาเมงโก้มากกว่านะฮะ ฟาเมงโก้อ่ะกดสามอ่ะส่วนของน้องเกสนี่
แตงโม
แตงโมอ่ะกดสี่อ่ะ
นี่
ส่วนของน้องกายสับปะรดค่ะ
ดูมีสี
เออ
มีสี
กดห้าค่ะ
มี
อ่ากายชอบอันไหนครับกาย
ชอบแตงโม
ชอบแตงโม
มีสีเขียว
อ๋อมีสีเขียวเป็นเปลือกฮะเกสชอบแบบไหน
ชอบอันนี้
ชอบอันนี้เหรออ๋อมาม่าชอบอันไหน อ๋อปากเนี่ยเออพ่ออินก็ชอบอันปากค่ะแต่ว่าจริงๆที่สวยจริงๆคือตัวไอ้ฟลาเมงโก้นี่แหละ
แต่ว่ามันเข้าไปแล้วมันจะ
อ่า เอากายกระโดดน้ำครับกายโอ้เอากายกระโดดน้ำโอ้โห ยังมันนะยังมันนะ เอาละต่อไปจะเป็นเกมโดดเข้าลูกแตงโม นะฮะอ่ามาม้ามามาโดดเข้าลูกลูกแตงโมก่อนไหม
หนู
<laughs> อ่ะ
เริ่มก่อนเลย
อ่าเริ่มก่อนเลย
ใกล้ๆนะ
อ่าพร้อมนะเดี๋ยวกติกาคือเดี๋ยวกายรอก่อนแป๊บนึงกติกาคือป๊าป๊าจะเป็นคนผลักไปนะส่วนเด็กๆนะทีละคนทีละคนโอเคป่ะ อ่าบ่าวยิงฉุบกันใครได้ก่อนเอา อ่าโอเคเตรียมตัวนะพร้อมนะหนึ่งสองสาม <laughs> ลงไปแล้วแพ้หนึ่งคนอ่ะเตรียมตัวหนึ่งสองสาม โอ้โห ลงได้ไหมไม่ลงรูอย่างนี้ถือว่ายังไม่สำเร็จนะ ให้แก้ตัวนะนางเงือกนะอ่าพร้อมนะหนึ่งสองสามเอ้ยเอาหล่นอีกแล้วนางเงือกนางเงือกนี่โอ้ยไม่ได้อะไรเลยอ่ะมากายต้องโดดลงรูนะกาย อ่ะโอ้ยโอ้โห ลงไหมโอ้ อยากพูดเร็วเลยอ่ะ <laughs> โอ้ อ่ากายได้หนึ่งคะแนนโอ้มีมีมีนอนอ่ะอ่ะโอ้โหสบายใจโอ้โอ้ อ่ะอะไรอะไรอะไร เกสจะได้ไหมเดี๋ยวนะอันนี้ตาเกสนะหนึ่งสองสามเฮ้ย โอ้ไม่หลอกไม่ไม่ไม่สะทกสะท้านนะฮะเฮ้ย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 ฮะเฮ้ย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 โอ้โหลงรูไหมฮะโอ้ลงได้ไหมฮะโอ้ นางเงือกนางเงือกนางเงือกโอ้นางเงือกโอ้ ว่ายกลับฝั่งดูนางเงือกว่ายกลับฝั่ง
ตาหนูแล้ว
อ่าอาตากายแล้วเหรอ โอเคโอเคพร้อมไหม
แล้ว
อ่า
แล้ว
อ่า อ่าเตรียมตัวพร้อม ครั้งนี้เป็นไงฮะไม่ได้ฮะเออพลาดไปฮะตานางเงือกไหมอ่านางเงือก เฮ้ยเอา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 ลนลนอ่า อันนี้นะฮะมันเลื่อนไปเลื่อนมานะฮะต้อง <laughs> ไม่สำเร็จค่ะ ไปนะคะจะเป็นเกมปลาโลมากระโดดลอดห่วงอ่ะอ่า
หนูเริ่มก่อน
ไหนอ๋อ
ให้นางเงือกเริ่มก่อนเตรียมตัวนะอ่าหนึ่งสองสาม
ห้ามลง
หนึ่งสองสามโอ้ย
<laughs>
อ่ามาตากาย
ติด ติดคาพุงเลยค่ะคาพุง
อ่ามาหนึ่งสองสามลุย เร็วกระโดดเลยรอดเลย โอ้โห
อันนี้ไม่คาพุงนะคะอันนี้ทะลุได้ค่ะ ป๊าป๊ากระโดดไหม
มามามาโดดโดด เกสกายจับให้หน่อยเด็กเกสเกสจับให้หน่อยเด็ก เกสจับให้หน่อยป๊ากระโดด
<laughs> เดี๋ยวจะดูอยากรู้
อยากรู้ว่า
ว่ามันจะคาไหม อ่ะป๊าป๊าสู้สู้ป๊าป๊าสู้สู้
เฮ้ย
ให้ป๊าป๊าลงห่วงอย่างนี้ดีกว่า
เฮ้ยลงห่วงอย่างนี้ได้ไงป๊าจะกระโดดจุ๊บไปอย่างนี้
ไม่
ลงห่วงนี้ป๊าป๊าทำได้อยู่แล้ว
ทำได้อยู่แล้ว
เอาลงห่วง
ลงห่วงนะอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว อ่ะ หนึ่ง
เดี๋ยวนะนี่จะกระโดดลงห่วงกันนะฮะแต่ว่าเจ๊จะแก้กับฟ้าอยู่
ป๊าป๊าพิการไหม พิการไหม พิการไหมคะ พิการ
รู้สึกรู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะข้างล่างนี่เดี๋ยวต้องไปเช็คศูนย์ใหม่ ต้องไปตั้งศูนย์ใหม่แล้ว
ขานี่คามาก
เช็คลมใหม่โอ้ โอ้ย
นี่นี่บาร์บีคิวได้แล้วค่ะนี่บาร์บีคิวได้เพิ่มแล้วนะคะ
จริงๆเนื้อเนื้อพอแล้วนะ
นี่ โอ้ยเติมน้ำด้วยขอบคุณมากเลยค่ะ
กายขอแก้แก้ตัวหน่อยสิ
แก้ตัวแก้ตัวป๊าเดี๋ยวคราวนี้เบี้ยวหนักกว่าเดิม อ่ะป๊าป๊าบอกว่าจะเช็คใหม่ครั้งที่สองนะคะ
เฮ้ยอย่าไปไกลมากดิ
ป๊าป๊า
ไม่ work ไม่
น้ำ
work
น้ำมันล้นออกจากสระมากเลยดูดิดูดิล้นแบบมหาศาลเลยอะ <laughs>
อ่ะสนุกไหมสนุกไหมสนุกนะ bye bye เพื่อนๆดีกว่าใครสนใจจะมาสนุกแบบนี้ก็มากันได้ที่ชีวานี่พัทยาค่ะ
ชีวานี่พัทยานะคะ
วันนี้ bye bye ค่ะ
บ๊ายบายกายครับกายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายแม่แอนก็บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย